ค่อยๆขึ้นมาลูก
เจ็ดจุ
โอ้ยเก่งมากเลยวิกกี้วิกกี้ให้คุณแม่ก่อน
วิกกี้
<laughs>
บ๊ายบาย
น้องลาโมน่ากำลังทำอะไรอยู่คะลูก ฮะ ทวนนั่นเหรอคะ ใช่ไหมคะ
อีอู นี่
น้องลาโมน่าร้องเพลงแครอทเต้นให้ฟังหน่อยสิคะ แครอทร้องยังไงนะลูก น้องลาโมน่าคะ ร้องเพลงแครอทให้คุณแม่ฟังหน่อยดิ
นู ฮาก นูฮาก
หนูเอาแครอท
กระทากยา
อยาก
หาเจ ที่กิน ปากวิวิต แม่
<laughs>